เจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยมาฮอด มาถึงภูสะเหลาแหละ ซึ่งเฮาก็สิได้เบิ่ง ก็มีมากมายหลายอันหลายแนวเนาะ ซึ่งเฮาสิลงไปทางลุ่มนี่ก็เป็น เพิ่นก็สิได้ ขายเครื่องเนาะ ขายดอกไม้ ทางลุ่มก็เป็นพระใหญ่เนาะพี่น้อง ซึ่งเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สิพาทัวร์เข้าไปเบิ่งเบิดใน ทั้งในทั้งนอกเนาะ ไปเฮาก็สิพาลง ไปย่างเบิ่งทั้งลุ่มเนาะ
เจ้าเฮ็ดก่อนข้อยสิเฮ็ดแบบคักๆโลด ข้อยสิถ่ายแบบคักๆโลดเจ้าถ่ายแล้ว
ทางนั้นก็เป็นไอโบเนาะ ไอโบสิพามาเบิ่ง
อยากลงไปเลยแม่ จับถึง
จับแขนให้เตี่ย วิวก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสวยงาม
ตกปลาขยะ
เจ้าก็ลงไป
แปลกหูแปลกตาขนาดแล้วเฮาสิพาลงไปเบิ่งทางลุ่มเลยเนาะ
พยาน พยานเลย พยาน
แต่เฮาบัดสิพามาเบิ่งมากราบพระใหญ่เนาะ
บ่กล้าโดดซื้อ
พยานเลย ไปไว้พี่ พยานอันนี้
วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย
สิโฟไปบ่
พยานตายคือกันนะพี่
เฮาก็พามาเบิ่งเลยเนาะ ทั้งอ้อมข้างเพิ่นก็สิเป็นภู
มาเข้าห่ม
วิวงามพี่น้องเอ้ย
ไป
ลงไหมแม่
ชวนน้อยๆเนาะมันลงไปยืนอยู่ดิเบิ่งไปขัวเบิ่ง
ทางที่เฮาแนมเห็นก็เป็นขัวข้ามแม่น้ำคองเนาะ
เป็น หน่อยไป
แม่น้ำคอง ขัวข้ามแม่น้ำคองทางไปปากเซ
ไปลูก
ไปที่
ไปเฮาก็สิลงมาเบิ่งทางลุ่มเลยเนาะ ชมวิวเนาะพี่น้องเอ้ย วิวก็งามงาม ทางนั้นก็สิเป็นขัวข้ามแม่น้ำคอง ก็สิมี ชาวบ้านมา
บ่เป็นลายสำดอกข่อยหั่น
ถ่ายรูปบ่
สิเป็นลายไปเลย กันเสียด บ่ได้ใส่แว่นตานี่เป็นแม่บ่เห็นหยังเลย
ชาวบ้านเพิ่นก็มา
บอมมานี่บอม บอมมานี่
ขาพระใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย ซึ่งเราก็ได้เบิ่งได้ชม กันพี่น้องเอ้ย พระใหญ่ของลาวเราเลยเนาะนี่เนาะ
ลงตีมึงก็ลงตีกู
เฮามานี่ก็แม่นเทิงภูเนาะ งามหลายพี่น้องเอ้ย วิวงามหลาย มื้อนี้เราก็มีโอกาสดีได้พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะ ทางลุ่ม หัวขามไปปากเซเนาะ ซึ่งเราได้ข้ามมาแล้ว
ตกลงไป สิขาดแล้ว
วิวงามหลายพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็มาได้มาเบิ่งรอบๆแหล้วเนาะ แล้วเราสิขึ้นไปเทิงเลยบัดนี้ เราสิพาย่างขึ้นเทิงเลยเนาะ เฮาได้พาพี่น้องเขามาเบิ่ง รอบๆทั้งข้าง ของผาใหญ่ แล้วบัดนี้เฮาสิพาขึ้นเทิงเลยเนาะบัดนี้เนาะ เทิงของเพิ่นเป็นจั่งใด สวยงามตาดีพี่น้องเอ้ย เป็นวัฒนธรรมของลาวเนาะ เฮาเลยขึ้นมาเทิงทั้งเทิงก็เป็นภูเนาะพี่น้อง เป็นภูอ้อมๆข้างเลยเนาะ ซึ่งก็เป็นสวยงาม สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมทางในเนาะ และนี่ก็ทีมงานของเฮาเนาะ
สบายดี
สบายดีเนาะ เป็นจั่งใดมาเล่นมาเที่ยว ม่วนบ่
ม่วนดีสนุกดี มา ชมวิวธรรมชาติ
เฮาสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะบัดนี้เนาะ ทีมงานเมื่อยแฮงแล้วเว้ย
เดียว
ก็อยากขี่เว้ย
มาขี่ได้บ่สะดวก
สลิงจังไหลมันบ่แม่นสลิงเด้อหั่นเด้อ <laughs> สายไฟสดๆเด้อหั่นเด้อ
ฮะเขาขี่ได้
สิพาเขาไปเบิ่งทางในเนาะ เป็นแนวไร ทั้งวัดพูสะเหลาเนาะ สวยงามอลังตา สวยงามอลังการ ผู้สาวหน่อยผู้สาวหน่อยเนาะ สนใจอยู่บ่ <laughs> โอ้ย พุ่น ผู้สาวก็ดี สิพามาเบิ่งโบสถ์ของเพิ่นเนาะ ทางข้างของเพิ่นนี่สิมีแต่ภู เฮาสิมาชมวิวทางเมืองนี่เนาะ งามหลาย เย็นดีเนาะพี่น้องเนาะ วิวงามงามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ก็ถือว่า บุญจอดฮอดถึงเนาะ ได้ขึ้นมา เบิ่งภูสะเหลาของเพิ่น วิวงามเย็นดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้มาเล่นมาเที่ยวหลายๆพี่น้องเอ้ย งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ดีดี เพิ่นก็ได้มาเล่นมาเที่ยว ช่วงแลงนี่แฮ่งสิหลายเนาะคน เพิ่นได้พาลูกเพิ่นมาเล่นมาเที่ยวเนาะ นี่ก็เป็นของใหญ่ ถ่ายเห็นทุกซอกทุกมุมเลย ทางนั้นเป็นภู ภูหอบๆเลยเนาะ สัญลักษณ์ของเพิ่นเนาะนี่เนาะ ถ่ายเห็นหอบๆเลย สัญลักษณ์ของพูสะเหลา วิวดีพี่น้องเอ้ย ทางนี้เป็นเจ้าธรณี แม่เจ้าธรณีเนาะ ซึ่งเพิ่นก็สวยงามที่สุด
นี่กินจนเบิด
ทางข้าง ทีมงานของเฮาเนาะ ตอนนี้ก็ดีโบสิได้ ตีของดันของเนาะ โอ้ย3 บาทติ มาขอพรพระใหญ่ พี่เฮาก็สิได้หยุดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ